ครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆชาว cryptomoon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับ ครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ ครับในส่วนของการอัปเดตเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ 2023 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับตอนนี้เหรียญ Luna Classic นะครับก็มีแนวโน้มปรับตัวลงมานะครับก็จากที่เราได้อัปเดตไว้นะครับในส่วนของคลิปวิดีโอเก่านะครับในส่วนของคลิปวิดีโอล่าสุดนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับตอนนี้กราฟก็ปรับตัวลงมาอย่างเป๊ะเลยนะครับในส่วนของจุดแนวรับนะครับที่ราคา 0.0024 บาทนะครับก็สำหรับในส่วนของราคาตอนนี้นะครับปัจจุบันก็อยู่ที่ 0.00253 บาทนะครับสำหรับราคาเหรียญ Luna Classic นะครับก็ยังไม่ผ่านแนวต้านที่ราคา 0.0026 บาทขึ้นไปได้นะครับตรงนี้นะครับขึ้นไปชนนะครับและปรับตัวร่วงลงมานะครับก็จากเดิมนะครับที่เราได้อัปเดตไว้ก็จะเห็นได้ว่านะครับกราฟก็ไม่สามารถ ข้ามในส่วนของเส้นสีน้ำเงินจุดนี้นะครับที่ผมได้อัปเดตไว้นะครับขึ้นไปได้นะครับก็ทำให้กราฟนะครับปรับตัวเป็นเทรนขาลงนะครับก็อย่างที่เราได้อัปเดตไว้เลยนะครับในส่วนนี้นะครับก็ลงมายังจุดแนวรับที่ราคา 0.0024 บาทนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็มาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับว่าจะไปยังทิศทางไหนต่อนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับก็ผมขอเปลี่ยน จุดนี้นะครับเป็นในส่วนของจุดแนวต้านนะครับ ครับก็สำหรับในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับจุดแนวรับจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0024 บาทนะครับ แนวรับจุดที่2นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0022 บาทนะครับ แนวรับจุดที่3นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0020 บาทนะครับแนวรับจุดที่4นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0015 บาทนะครับก็เป็นในส่วนของจุดแนวรับนะครับมาดูในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับสำหรับแนวต้านจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0026 บาทนะครับแนวต้านจุดที่2นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับแนวต้านจุดที่3นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0034 บาทนะครับแนวต้านจุดที่4นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0039 บาทนะครับ ก็มีจุดเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของราคา 0.0026 บาทนะครับจากแนวรับเปลี่ยนเป็นแนวต้านนะครับ ครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตนะครับจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นกันก่อนเลยนะครับ สำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็จุดนี้นะครับถ้าเกิดในส่วนของราคาของ Luna Classic นะครับมีแนวโน้มนะครับปรับตัวขึ้นมายังแนวต้านนะครับที่ราคา 0.0026 บาทขึ้นมาได้นะครับก็ในส่วนของรูปแบบการวิ่งของกราฟนะครับก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนของการวิ่งของกราฟนะครับก็จะปรับตัวขึ้นมายังแนวต้านนะครับที่ราคา 0.0026 บาทนะครับจากนั้นนะครับกราฟก็จะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมายังแนวต้านต่อไปนะครับที่ราคา 0.0029 บาทนะครับซึ่งเป็นแนวต้านจุดที่2นะครับของ Luna Classic นะครับก็สำหรับรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ขอให้ราคานะครับดีดกับตัวข้ามขึ้นไปนะครับในส่วนของจุดแนวต้านที่ราคา 0.0026 บาทนะครับหรือในส่วนของราคาดอลลาร์นะครับก็จะอยู่ที่ราคา 0.000072 ดอลลาร์นะครับก็สำหรับเทรนขาขึ้นนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงกันนะครับ ครับสำหรับในส่วนของรูปแบบเทรนขาลงนะครับก็จุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟนะครับมีแนวโน้มปรับตัวลงมาอีกนะครับก็ในส่วนของจุดแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับก็จะปรับตัวลงมายังจุดแนวรับที่ราคา 0.0024 บาทนะครับและถ้าเกิดกราฟนะครับสามารถทะลุลงมาได้นะครับในส่วนของจุดแนวรับจุดต่อไปนะครับก็จะอยู่ที่ราคา 0.0022 บาทนะครับก็จะเป็นในส่วนของจุดแนวรับจุดที่2นะครับสำหรับการวิ่งของกราฟนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับในส่วนของรูปแบบการวิ่งของกราฟนะครับกราฟก็จะปรับตัวลงมาตาม pattern นะครับที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับทุกจุดนะครับจะสัมพันธ์กันนะครับในส่วนนี้นะครับจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดกราฟสามารถปรับตัวขึ้นมานะครับยืนเหนือแนวต้านที่ราคา 0.0026 บาทนะครับในจุดต่อไปนะครับกราฟต้องสามารถข้ามเส้นสีขาวจุดนี้นะครับที่ราคาประมาณ 0.00267 บาทนะครับจากนั้นนะครับกราฟก็จะทำเทรนขึ้นไปยังด้านจุดต่อไปนะครับก็จะเห็นได้ว่ารูปแบบการทำเทรนของกราฟนะครับจะทำตัวเป็น pattern นะครับเป็นรูปแบบการวิ่งเป็น step นะครับ ก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตจุดนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมติดตามช่อง Cryptomoon นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามอยู่แล้วนะครับ ก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์นะครับ และเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่ก็เหมือนกันนะครับ ขอคนละ1ไลค์ก็ยังดีนะครับสำหรับกำลังใจนะครับในการทำคลิปวิดีโอนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของตลาดอาจจะสวิงนะครับ จุดนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับ วิเคราะห์ในการลงทุนกันด้วยนะครับสำหรับเหรียญ cryptocurrency นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีจุดไหนที่สงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมีจุดบกพร่องจุดไหนนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับ ก็ในส่วนของการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ ผมก็มองว่ากราฟนะครับ ก็อาจจะมีแนวโน้มปรับตัวลงมาอีกครั้งนะครับ วิ่งลงมาตามเส้นนะครับถึงจะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นไปยังจุดเส้นสีขาวนะครับทำเทรนขึ้นไปอีกครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับในส่วนของราคาของ Luna Classic นะครับจะปรับตัวไปยังทิศทางไหนต่อนะครับ ก็ต้องมาติดตามรับชมกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่อง Cryptomoon กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ